ใหญ่
เป็นการ show off
อืม
เป็นการ show off คือหลังจากที่ นะรัฐบาลโดนด่าว่าเรื่องทั้งเรื่องแรงงานทั้งเรื่องบ่อนปล่อยให้ปล่อยปละละเลยตอนนี้ก็คือ เอ่อถึงเวลาจับ
อืม
กวาดจับตั้งแต่เสี่ยโบ้เอ่อพอนะบอกว่าคุณสันทนาบอกมีหลงจู๊สมชายก็ซัดหลงจู๊สมชายแต่หลงจู๊สมชายนี่มีชื่อมานานละ
อืมอืม
แล้วก็จับใหญ่นี่คือจับใหญ่อ่าเมื่อเช้านี้เลย
เมื่อเช้านี้เลย นะ บุกไปเลยถึงบ้าน
เห็นว่า แถลงข่าวยังไม่รู้แต่เห็นว่าแต่ตำรวจเตรียมไว้หมดแล้ว
อืม
มีทั้งเอาเงินมาวางเอาทั้งตู้ม้ามาตั้งอืม
อืมอืม
เออเตรียมแถลงใหญ่เออก็คงจะเอาเงินไปเรียงแบบ
แล้วเขาบอกว่า
เป็นคำว่าตู้ม้า
ครับ
วันนี้ข่าวใหญ่ของเขาเนี่ยนะฮะของ ของสื่อทั้งหลายนี่คือการบุกจับ
อ่า
หลงจู๊สมชาย
ครับ
หลังจากจับแรมโบ้มาแล้ว
ครับ
ที่มีชื่อเป็นเจ้าของบ่อน
ไอ้จับไอ้ไอ้เสี่ยโบ้มาแล้ว
ระยอง
อ่าอ่านะครับ
เออ ที่มีชื่อเป็นเจ้าของบ่อนระยอง
เขาบอกนี่นี่เป็นเป็นเป็นรายใหญ่
เป็นการ show off
อืม
เป็นการ show off คือหลังจากที่เอ่อ นะรัฐบาลโดนด่าว่าเรื่องทั้งเรื่องแรงงานทั้งเรื่องบ่อนปล่อยให้ปล่อยปละละเลยตอนนี้ก็คือ เอ่อถึงเวลาจับ
อืม
กวาดจับตั้งแต่เสี่ยโบ้เอ่อพอนะบอกว่าคุณสันทนาบอกมีหลงจู๊สมชายก็ซัดหลงจู๊สมชายแต่หลงจู๊สมชายนี่มีชื่อมานานละ
อืมอืม
แล้วก็จับใหญ่นี่คือจับใหญ่อ่าเมื่อเช้านี้เลย
เมื่อเช้านี้เลย นะ บุกไปเลยถึงบ้าน
เห็นว่า แถลงข่าวยังไม่รู้แต่เห็นว่าแต่ตำรวจเตรียมไว้หมดแล้ว
อืม
มีทั้งเอาเงินมาวางเอาทั้งตู้ม้ามาตั้งอืม
อืมอืม
เออเตรียมแถลงใหญ่เออก็คงจะเอาเงินไปเรียงแบบ
แล้วเขาบอกว่า
เป็นคำว่าตู้ม้าอะไร <laughs> เหมือนกับคำว่ายาบ้า
เขาบอกตำรวจที่บุกจับเนี่ย ไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่เลยนะตำรวจข้างนอกมาเพราะเขากลัวเดี๋ยวเล็ดลอด
แล้วก็ผบตรเนี่ยก็จะไปแถลงใหญ่
อืม อืมอืม
อันนี้คือผบตรก็จะลงทุน
ก็ถือเป็น ผลงานท่านเนี่ย
เออ
นะ
ขึ้นฮอไป
อืม
เพื่อแถลงใหญ่
ฉากหลังคงเป็นตู้สล็อตอะ
ครับ ครับนะครับเออ
ผมก็ถามว่าคือเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้คือวิธีที่เราเห็นกันใช่ไหม
อืม
วิธีที่เราเห็นกันก็คือ ปล่อยปละละเลยให้เกิดปัญหานู่นนี่อะไรต่างๆเสร็จแล้วพอพอมีคน พอมีคนโวยก็ เฮ้ยรัฐบาลนี่เอาจริงเอาจัง เหมือนกับตอนนั้นคดีบอสกระทิงแดง
อืม
ใช่ไหมก็ตั้งอะไรอ่ะคุณ
คณะกรรมการ
คุณวิชา
ครับ อันนี้ก็ตั้งคุณชาญเชาว
มาเป็นพระเอกอันนี้ก็ตั้งคุณชาญเชา เนี่ยมาเป็นพระเอก เออแล้วก็เหมือนกับแบบเวลาคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยรัฐบาลแบบประยุทธ์จะเก่งมากเลย ไอ้ตัวระบบเนี่ยมันทำพังเละไปหมดแต่ว่าพอเวลาที่มันเกิดเรื่องเฉพาะประยุทธ์ก็จะเก่งมากในการเชื่อเป็นคนประยุทธ์ไม่ไว้หน้าใครประยุทธ์ไม่แยแสใคร
อืม อืม
ประยุทธ์เนี่ยจริงจังเด็ดขาด แล้วก็เหมือนกับแบบเดี๋ยวอ๋อแต่พอมันมีเรื่องขึ้นมาปุ๊บมีดราม่าประยุทธ์ก็จะแก้ให้คุณทีละเรื่อง มีดราม่าเรื่องเอ่อ อะไรนะเบี้ยคนชรา ก็แก้เลย สั่งแก้เลย
เหมือนต้องมี hot issue ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยแก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องแบบนี้เหรอ
เออ แล้วคุณก็จะทำไปอย่างเงี้ยนี่คือคุณจะเห็นนี่คือระบบระบบที่เขาบริหารกันอยู่แล้วก็เขาจะเอาแบบเนี้ยคืออ๋อตัวนั้นคนนี้ไม่ได้เงินช่วยเหรอคนนั้นไม่ได้เงินช่วยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เออ
อืม เป็นลักษณะ
วิธีการปกครองแบบนี้ มันเป็นที่น่าสังเกต
เอาอะไรกับคนที่เป็นข้าราชการมาตลอดชีวิตอ่ะ
อ่า
เขาทำได้เท่านี้แหละ
ครับนะครับอ่ะผม
แต่เขาก็จะหลอกตาประชาชนไปได้เรื่อยๆ
ครับผมผม